เรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง หนุ่มศรรามแกร่งแค่ไหนไม่ไหวเจอแบบนี้ทุกวัน หนุ่มศรรามมาออกรายการ Club Friday Show เผยถึงสุดที่รักคือน้องวีจิ ลูกสาว หวงแค่ไหนตอนลูกสาวโต โดยหนุ่มศรรามได้เผยคำพูดที่เตรียมจะพูดกับลูกไว้แล้ว คือถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องพามาเจอ คุณพ่อน้องวีจิบอกไว้เลย ไม่ชอบรับไหว้ใครเยอะๆโดยหนุ่มศรรามได้เล่าถึงปัญหาที่เจอว่าอะไรคือเส้นฟางสุดท้ายที่ขาดลง โดยหนุ่มศรรามได้เผยว่าทุกๆเรื่องเป็นปัญหาที่หนัก เรื่องอีกเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง คือบทสนทนาที่อยู่ในบ้าน ก็จะเป็นเรื่องปัญหานี้ มันไม่ใช่ว่าวันนี้จะพาลูกไปเที่ยวไหน วันนี้ป้าเหนื่อยไหม การที่เป็นบทสนทนาที่ไม่มีเรื่องอื่นเลย มันมีผลกระทบต่อคนคนหนึ่งที่ต้องออกไปยิ้มหน้ากล้อง ครอบครัวมันควรจะมีความสุข ครอบครัวไม่ควรร้อน ถามว่าเหนื่อยไหมที่ต้องแบกรับความรู้สึก หนุ่มศรรามได้บอกว่าบางทีพลังใจซุปเปอร์แมนก็ล้านะ ถามว่าหมดใจไหม คุณพ่อลูกหนึ่งได้เผยว่าสิ่งที่มันหมดไม่ใช่ความรัก แต่มันหมดความไว้ใจ เสียเงินเสียทองไม่เท่าไหร่ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเสียความรู้สึกไปแล้ว มันเรียกกลับยากมาก ถามว่ามีโอกาสไหม ศรรามตอบชัดว่าไม่มีครับ เมื่อถามว่าตัดไปแล้วยังให้เขามาเจอลูกไหม ศรรามก็ย้ำยืนยันว่าไม่เคยห้ามเลยโดยหนุ่มศรรามยังมีคำพูดที่อยากบอกลูกสาวที่เป็นหัวใจของตัวเอง ว่าถ้าโตขึ้นแล้วย้อนมาดูรายการว่าเคยสัมภาษณ์ทุกรายการว่าผมไม่เคยเสียดายชีวิตตัวเอง ป่ากับแม่คือคนที่ผมกล้าตายแทนได้ ถ้าวีจิโตขึ้นมาแล้วดูรายการนี้ป๊าป๊าจะบอกว่าคนที่ป๊าป๊ากล้าตายแทนได้อีกคนก็คือวีจิ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ